สวัสดีค่ะทุกคน กลับเข้ามาสู่ Thai Overseas Channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูสภาพหลังจากพายุถล่มเมื่อวานนะคะ มาดูในสนามกอล์ฟอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่ Arwen พัดถล่มครั้งที่แล้ว ที่เราให้ดูในวิดีโอนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำอีกวิดีโอที่ให้ดูว่า รอบนี้พายุ Malik พัดไปขนาดไหนนะคะ โอเค นี่คือสภาพค่ะทุกคน ว้าว ต้นไม้ ต้นนี้คือใหญ่มาก <laughs> นี่นะคะ ถูกพัด รอบนี้ลมมาจากทิศทางอื่นเนาะ มันก็เลยพัดไปอีกทิศหนึ่งดูค่ะ ขวางถนนไว้แบบนี้เลย ขวางถนนไว้แบบนี้เลยนะคะ คือต้นนี้แบบ ใหญ่ยักษ์มากจริงๆ ต้นนี้ที่หลุมสอง เอ้ยไม่ใช่ หลุมสี่ค่ะทุกคน <laughs> สภาพ คือต้นอะใหญ่เท่ากับสองต้นนั้นนะ แต่ว่า <laughs> โอ้โห ดูสภาพ ดูสภาพนะคะทุกคน โอ้ ควาดลงไปแบบนั้นเลยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อ เห็นไหมรอบนี้เขาพัดถล่มมาอีกด้านหนึ่ง ด้านตรงข้ามทุกคน โอ้โห เป็นแบบนี้เลยอ่ะ คือต้น เขาเรียกเป็นต้น pine tree เนาะทุกคนเนาะ เหมือนต้นสนแต่เป็นสนอีกชนิดหนึ่งอะค่ะ จะเดินเร็วหน่อยอะ เพราะว่ามันเยอะอะ <laughs> คือซากต้นเก่าอะยังไม่ทันเอาออกหมดเลย อันนี้คือรอบนี้คือต้นใหญ่กว่า คือพายุรอบเนี้ย มันหนักกว่าครั้งที่แล้วอีกทุกคนดู โอ้ Oh my god อันนี้คือซากของพายุครั้งที่แล้วเนาะ เขายังเก็บซากไม่หมดเลยทุกคน <laughs> คือ มันยิ่งใหญ่มากค่ะ แม่เจ้า แม่เจ้า ดูไซส์ของอันนี้นะคะ ดูไซส์ของรากของต้นไม้อ่ะ มันไม่ใช่เล็กๆนะทุกคนนะ ใหญ่2เท่าของคุณชายอ่ะ นี่มันขุดไปแบบนี้เลยนะ ขุดไปแบบนี้เลยนะทุกคนนะ ดู คือเหมือนเดิมอ่ะ ล้มแบบโดมิโนอีกแล้วอ่ะทุกคน แล้วคืนนี้พายุจะเข้าอีกรอบหนึ่ง ดูที่กรีนฝั่งนู้นเนาะ ซูมให้ดูนะคะ อันนั้นที่กรีนที่ หลุมหนึ่ง ที่ 9หลุมนะคะ at nine hole course เนาะ แล้ว นี่คือสภาพนะคะ ที่หลุม5เนาะ ที่แฟร์เวย์หลุม5นะคะ สภาพก็จะประมาณนี้ อย่างที่เห็น หมดค่ะ อีกแล้วนะคะ ความที่ อันนี้คือ โค่นยอดลงมาเลยค่ะทุกคน ดูนะ สภาพ โอ้โห คือจะเหลืออะไร ตรงนี้ระหว่าง หลุม9กับไม่ใช่ระหว่าง สนาม West Water Course นะคะ สนาม9หลุมกับสนาม18หลุมเนาะ นี่อยู่ระหว่าง อันนั้นคือกรีนของหลุมสนาม9หลุมนะคะ ที่เคยพาดูในวิดีโอเนาะ คือยอดหักลงมาแบบนั้น แล้วก็อันนี้คือ <laughs> สภาพนะคะ ไม่รู้จะหนักกว่าเดิมหรือว่าอะไร คือตอนนี้คือมันล้มมาอีกทางหนึ่งเนาะ เพราะว่าวินรอบลมรอบนี้ค่ะ เขาdirection มาต่าง direction กันนะคะ มาสวนทางกัน รอบนี้ก็เลย หักมาอีกข้างหนึ่งเนาะ ขึ้นกรีนที่ หลุม5นะคะ นี่เรากำลังเดินไปที่หลุม6วันนี้2องศาค่ะ แล้วเดี๋ยวประมาณ5โมงเย็นพายุอีกลูกหนึ่งกำลังมานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น วันอังคาร อันนี้คือสภาพที่เคลียร์ไปแล้ว จากพายุลูกที่แล้วนะคะ อันนี้คือของใหม่ ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน อันนี้ tee box ที่หลุม6นะคะ ที่หลุม6เนาะ สภาพก็จะประมาณนี้ ค่ะ นู่นถล่มทลายมาหมดเลย โอ้โหอันนี้ ลงบน เรียกอะไร อันนี้เป็น ศาลาตรงนี้เป็นจะมีที่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็อุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะคะ ตรงนี้เนาะ เขาจะมี ครึ่งทางเขาจะมีเผื่อว่า in case เผื่อว่าในกรณีที่ใคร เกิดไม่สบายหรืออะไรนะคะ ดู คือ อันนี้คือสภาพ จากพายุ Malik ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ ดูเนาะ ก็จะ <laughs> ดูหัก ดูข้างหลังนะคะ ที่ สภาพที่หัก โค่นเนาะ ประมาณนี้ นี่เราเดินอยู่ที่ แฟร์เวย์หลุม6นะคะ ตอนนี้ หลุม6พา3จ้าทุกคนนี่เลยเนาะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ หลุม6นะคะนะ ก็ดูสภาพรอบนี้ต้นไม้ที่ถล่มลงมาคือต้นใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็ หล่นลงมา เยอะมากค่ะทุกคน เพราะว่า มาดูตรงนี้นะคะ ดูเขาขุดรากแบบนี้ ทุกคน แล้วดูสภาพ นะ คือ มันไม่ใช่เล็กๆนะทุกคน คือมันใหญ่มากอ่ะ มันใหญ่จนแบบว่า คือใหญ่มากทุกคน มันถอนรากถอนโคนออกมาแบบนี้ ไม่รู้จะบรรยายเป็นอะไร อันนี้สภาพที่ถูกถล่มตอนที่พายุ Arwen นะคะ ตรงนั้นคือเคลียร์ไปเนาะเขาเคลียร์ไปแล้วกลายเป็นว่า <laughs> ลงมาใหม่อีกค่ะทุกคน <laughs> คือโอ้โหรอบนี้คือฝั่งนี้เนาะ คืออันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่แฟร์เวย์หลุม7นะทุกคน ซึ่งจะเห็นว่าพายุครั้งที่แล้วมันพัดไปฝั่งนู้น มันก็จะถล่มไปฝั่งนู้นหมดเลยกวาดเรียบตรงนี้นะคะ ส่วนรอบนี้พายุนี้มาฝั่งตรงข้ามคือพัดไปฝั่งนี้ค่ะทุกคน ก็เลยจะเห็นว่า รากเรียงกันแบบนี้เป็นโดมิโนเหมือนเดิมเนาะดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็คือ พัดไปอีกทางหนึ่งเลยค่ะรอบนี้ ดูว่าอันที่ใหม่เนาะจะพัดสวนหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆนะทุกคนนะ ตรงนี้สภาพที่หลุม10นะคะ หลังกรีนหลุม10เนาะ ไปหมดแล้วจ้ะทุกคน คืนนี้ ไอ้ส่วนที่เหลือคืนนี้ก็คง อาจจะหมดนะคะ คืนนี้มาอีกรอบก็ อาจจะหมดดูนะ สภาพทุกคน ของเก่ายังเคลียร์ไม่ทันหมดอย่างที่บอก โอ้ that tree gone. ต้นไม้นั้นไปแล้ว ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นนะคะ อยู่ระหว่าง ทีผู้ชายกับทีผู้หญิงเนาะ ต้นไม้นั้นก็จะช่วยป้องกันเผื่อว่าผู้ชายตี ผิดตีพลาดก็ เราตรงนั้นก็ช่วยกันไม่ให้ไปโดนผู้หญิงนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันไปแล้วทุกคน เป่า ดูนะคะ สภาพ หมดป่าแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้คือ ป่าจะหมดแล้วค่ะทุกคน
They're putting a new path down.
อ้าวเพิ่งเห็นนะคะ ตอนนี้เขาทำถนนใหม่ด้วย เพื่อให้สะดวกกับการเดินนะคะ ยังไม่เสร็จนะแต่ว่ายังทำเมื่อก่อนคือไม่มีตรงนี้นะคะ เขาปรับปรุงสนาม ดูทุกคนไปแล้ว ต้นไม้โอ้กี่ต้นอ่ะหนึ่งสองสาม สามสี่ต้น แต่ต้นใหญ่ต้นนี้ค่ะ มันจะกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะ มันช่วยทำให้ไม่ต้องไปโดน ลูกบอลเผื่อเขาตีพลาด <laughs> ประหมดกันค่ะ หมดกันค่ะทุกคน สภาพดู ตรงนี้คือ5ต้นนะ5ต้นนะทุกคน แล้วดูไม่ใช่ว่าต้นเล็กๆนะ อันนี้อีกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้าง Tee off หลุม 18 ค่ะ ตรงนี้ข้าง คนดูสภาพ เห็นไหมก็คือเหมือนกันก็คือเหมือนโดมิโนอ่ะ มันก็ ผลักไปหมดเลย ถอนรากถอนโคนนะทุกคนนะ ใหญ่มากค่ะทุกคน ไม่รู้ว่ามัน แรงพายุเนาะ มันก็คงแบบว่า ผลักไปแบบ เอาลงไปยืนดูสิ
Ground level where I'm
ตอนนี้คือ ยืนอยู่ที่ ground เลยก็ประมาณ2เกือบ3เท่า เกือบ3เท่าของคุณชายนะคะ ก็ยังออกมาประมาณนี้ โอ้ ได้แล้วว่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อค่ะว่ามีตรงไหนอีกเนาะ นี่ป่าสนข้างสนามกอล์ฟนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าสนข้างสนามกอล์ฟนะคะทุกคน คือเมื่อก่อนตรงนี้คือเต็มไปด้วยต้นสนนะคะ เพราะว่าเขาปลูกเพื่อเอาไม้ แต่ตอนนี้เนี่ยคือ ไม่เหลืออะไรเลย <laughs> เหมือนจะไม่เหลืออะไรแล้วค่ะทุกคนเจอไปสองรอบ จะเห็นว่าเขาล้ม สวนทิศสวนทางกันเนาะเพราะว่าครั้งที่แล้วอย่างที่บอกว่าลมอีกทางหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็อีกทางหนึ่ง สภาพก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็คือถนน ออกไปเนาะก็คือส่วนฝั่งเนี้ยค่ะก็คือสนามกอล์ฟละ ไม่เหลือทุกคน เดี๋ยวเราให้ไปดูข้างหน้าตรงถนนดีกว่าเนาะ มาเรามาเดินออกฝั่งนี้ ที่ข้างสนามกอล์ฟ <laughs> นะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็คิดว่าน่าจะ ดูกันพาให้ดูพอสมควรแล้วเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เป็นทางเดินเล่นนะคะนี่ก็เป็นป่าสนที่เขาปลูกไว้สำหรับเอาไม้เนาะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะคะหลุม18ตอนนี้ก็ ถึงเวลากลับไปกินข้าวแล้วค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากแล้วก็ถ้าคืนนี้พายุเข้าอีกทีนึงเนาะแล้วก็วันอังคารก็จะเข้าอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าสภาพสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย